รัฐวัฒน์จัดให้
พี่วันยังไงใช่ไหมครับ <laughs> เป็นหนังเป็นหนังสยองขวัญหนังผีนะครับหนังผีเอ่อที่มีเขาเรียกว่า มีแนวคิดบางอย่างที่จะสื่อสารกับคนดูนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าบางทีความมุ่งมั่นของเราอาจจะไปกีดกันความมุ่งมั่นของอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นครับก็เป็นเป็นหนังผีที่ที่ คิดว่าน่าจะให้ ข้อคิดและอะไรบางอย่างกับคนดูครับ
การนำเสนอเรื่องราวมัน เป็นยังไง
น้องหญิงตอบถึงเรื่องแล้ว
เอาพูดเถอะค่ะพี่เป็นผู้กำกับให้พูดหน่อยค่ะ
อ๋อครับผม อยากอยากก็อยากเสนอมุมมองของนักแสดงก็คือก็ คือ หนังเรื่องนี้มันมันมันไม่ใช่แค่อย่างที่บอกไม่ใช่แค่เป็นหนังผีนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของความตกใจน่ากลัวอย่างที่ที่ที่เราดูทั่วไปนะครับเราก็จะพยายามจะพูดถึงพูดถึงวัยรุ่นยุคนี้นะครับวัยรุ่นที่สิ่งที่เขาใฝ่ฝันความความฝันของเขาความต้องการในการใช้ชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงนะครับผ่านตัวละครน้องๆทุกคนแล้วก็โดยที่มีตัวละครอีกที่เป็นแม่ที่เป็นเป็นเหมือน เป็นเหมือนสิ่งที่เป็นยุคของคนอีกยุคหนึ่งที่มีความเห็นแตกต่างกันแล้วเขาก็จะเกิดความขัดแย้งกันเราก็จะสะท้อนเรื่องราวของความคิดของเด็กยุคปัจจุบันให้ให้สังคมได้รับรู้ครับ
อ่ะพี่หญิงค่ะรับบทเป็นใครบ้างในเรื่องนี้
เป็นครูพี่วันค่ะ ค่ะ
ตามโปสเตอร์เลยรับบทเป็นอ่า
เป็นสิ่งลี้ลับค่ะ ใช่
<laughs> เราไม่กล้าพูดว่าเป็นผี
จูน inner ยากนิดนึงในชีวิตยังไม่เคยเป็นสิ่งลี้ลับเหมือนกันแต่ว่า เราก็มีความเชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าเราก็เชื่อว่าแบบจิต ที่ผูกอยู่กับความอาฆาตอะไรเงี้ยก็จะวนเวียนไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆคือตัวละครพี่วันเนี่ยจริงๆ ก่อนจะมาเป็นสิ่งลี้ลับเนี่ยเขาก็ต้องเป็นมนุษย์ก่อนดังนั้นความต้องการของเขาที่จะอยากให้ เอ่อ คนที่เป็นนักนักศึกษาหรือนักเรียนของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จอะอย่างว่ามันเป็นมันเป็นจุดมุ่งหมายหนึ่งซึ่งมันเกิดจากความรักและความหวังดีนะคะมันไม่ใช่ว่าแบบจะเป็นจะเป็นคนที่คาดหวังหรือว่าหรือว่าแบบมีแต่เรื่องของความเป็น devil ซะอย่างเดียวมันมีความเป็น angel ด้วยซึ่งเป็นตัวละครที่ก็ท้าทายหญิงเหมือนกันนะเพราะว่าปกติคือหญิงก็เป็นคนที่เล่นหนังผีมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันมีหลายรูปแบบมากๆค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ได้ได้มี part ของความเป็นมนุษย์มากขึ้นอันนั้นก็ได้ทำการบ้านค่อนข้างค่อนข้างเยอะกว่า กว่าเรื่องอื่นๆที่เคยผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆ gen ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยอย่างแบงค์นะคะ
ครับ ก็ฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วก็ น้องๆน้องๆทุกคนก็คือทำการบ้านในการเป็นนักแสดงดีมากบางคนเล่นเรื่องแรก ก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันว่าเออเขาทำได้กันขนาดนี้ก็อยากอยากให้ได้มาดูน้องๆด้วยค่ะ
ครับ
อย่างแบงค์นะคะรับบทเป็นใครยังไงคะในเรื่องนี้
แบงค์รับบทเป็นดนัยครับ เป็นเด็กนักเรียนครับ ก็มามีโอกาสได้มาเรียนกับพี่วันครับ ใช่
แล้วเจออิทธิฤทธิ์อะไรกับพี่พี่วันบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วพอเรามาเรียนกับพี่วันนะครับพี่วันเขาก็มีหน้าที่เป็นติวเตอร์นะครับให้เราเนี่ยเหมือนอย่างที่อ่าคุณพ่อคุณแม่คาดหวังเขาก็จะบอกคุณครูว่าอยากให้ลูกสอบติดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับพี่วันก็ทำหน้าที่ของพี่วันแต่เพียงแค่ว่าในความหวังดีตรงเนี้ยครับอาจจะมีผิดพลาดอะไรบางอย่างในการสื่อสารทั้งพ่อแม่ก็หวังดีกับลูกอยากให้ลูกสอบติด พี่วันก็อยากให้นักเรียนสอบติดแต่ทีเนี้ยมันมันมันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารมันก็เลยเป็นเป็นบ่อเกิดของปัญหาของเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับใช่
มาที่ฝั่งนี้บ้างค่ะยังไงคะเรื่องนี้รับบทเป็นใครยังไง
ค่ะก็น้ำฝนนะคะก็รับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะก็เป็นคุณแม่ที่ แค่ถ้าถามว่าในช่วงของการต่อสู้ของคุณแม่ค่ะเราก็มีสิ่งที่เราผิดพลาดเพราะฉะนั้นเมื่อเราผิดพลาดแล้วเราก็เลยใส่ทุกอย่างไปที่ลูก ซึ่งมันเป็นความรักอะค่ะเป็นความปรารถนาดีแล้วก็เป็นความหวังที่สุดตัวของลูกเองอะเขาก็เข้าใจในความรักตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ฝนรู้สึกชอบมากๆเลยคือการต่อสู้ของเรา การต่อสู้ของแม่ที่ที่จะนำให้ชีวิตครอบครัวไปในทางที่ดีในขณะเดียวกันลูกเองก็มีความต่อสู้ที่จะ พิสูจน์ให้คุณแม่เห็นว่าสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาสู้อยู่มันไม่ได้แตกต่างไปจากที่แม่เห็น นี่คือสิ่งที่ทำให้แบบในความเป็นคุณแม่แล้วก็ลูกเป็นคู่ขนานที่เราไม่รู้ว่าภาพตรงนั้นเราจะเจอกันเมื่อไหร่ซึ่งหนังจะเล่าไว้ซึ่งตรงนี้มันเป็นความแบบความสนุกมากที่เรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วอะความคิดที่เราคิดว่าใช่คิดว่าถูกคิดว่าต้องเป็นแบบนี้แหละแล้วมันจะใช่ เรายอมรับและจำนนในสิ่งที่ลูกๆเขาสู้ค่ะ
อ่ะมาฝั่งของลูกๆบ้างค่ะ แก๊งน้องๆ
อะไรค่ะ
เอ่อ
อืม
ค่ะอยู่ไกลแม่มากเลย
ลูก
ขอโทษทีค่ะ ก็รับบทเป็นเบลนะคะ ก็เบลจะเหมือนเป็นหนึ่งในคาดความคาดหวังของครอบครัวเราละกันของคุณแม่นะคะ ที่คุณแม่ก็วางไว้ว่าอยากให้เราแบบว่าประสบความสำเร็จเรียนสูงหรือว่าแบบเป็นเจ้าคนนายคนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเบลเนี่ยจะเป็นคนที่คิดในกรอบตลอดเวลาจะต้องเรียนดีทำดี แล้วก็พวกแบบว่าความคาดหวัง
อืมได้ดั่งใจ
ปัจจัยใช่ปัจจัยหลาย ๆ อย่างก็ทำให้เบลเป็นตัวละครที่ค่อนข้างกดดันตัวเองตลอดเวลานะคะว่าเราจะต้องเรียนดีเราจะต้องเก่งแหละก็ไม่ค่อยพอใจกับผลงานที่ผ่าน ๆ มาของเบลอยู่แล้วด้วย ก็เลยต้องไปพึ่งสิ่งลี้ลับกับ ทุกคนอ่ะน้องทายบ้างนะคะเชิญค่ะ
ครับผมก็มีนนะครับผมรับบทเป็นเบสครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ อ่ามีความฝันที่แบบว่าเป็นของตัวเองครับที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนเลยแต่ซึ่งมีพี่เบลละที่แบกครอบครัวเป็นความหวังของคุณแม่นะครับผมก็เป็นคนที่แบบว่ายังไงอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
คือชอบทำ YouTube หรือว่าเป็นคือเป็นเหมือนวัยรุ่นสมัยนี้ครับแบบชอบถ่ายอะไรลงเป็นคอนเทนต์ต่างๆครับผมแล้วก็จนพี่สาวเราได้ไปยุ่งกับสิ่งลี้ลับครับผมก็เลยต้องเข้ามาช่วยพี่สาว
ช่วยจริงไหม
ช่วยหรือเป็นภาระก็ไม่รู้
<laughs>
ครับผม ซึ่งเหตุผลที่เบลไปยุ่งกับสิ่งลี้ลับครับผมก็มาจากตรงนี้เนี่ยนะครับ โยงให้เรียบร้อยเลย
สามคนนี้เป็น ตัวต้นเรื่องใช่ไหมคะ
ตัวเปิดเรื่องและตัวต้นเรื่องอยู่ตรงนี้
ก็คือถ้าไม่มีพี่โกก็คือแบบว่าเรื่องนี้ไปต่อไม่ได้
ใช่ครับพี่วันไม่ได้หลอกพวกเราหรอกครับผมแต่ผมไม่ได้พาไปหาพี่วันนั่นเองเฮ้ย
ก็จริงๆก็จริงๆ พวกเราสามคนก็เขาเรียกอะไรได้ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าได้รับบทบาทที่มันค่อนข้างแบบว่าห่างไกลห่างไกลกับชีวิตจริงมากๆเลย แล้วก็
เรียนจบมาหลายปีแล้ว
ก็เรียนจบมาหลายอันนี้ก็เกี่ยวก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้กลับมารับบทนักเรียนอีกรอบด้วย ก็เหมือนได้ย้อนย้อนกลับไปใช้ชีวิตตอนสมัยแบบว่าเราแบบเออมัธยมจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ลืมลืมแนะนำตัวก๊กนะครับรับบทก๊อตครับผม
ผมอินทันรับบทเอ่อซิลครับ
ไทเกอร์รับบทปายครับ
ครับผมเราสามคนก็จะเป็นแก๊งนักเรียนที่เป็นอีก gen หนึ่งครับผมก็ดูจากชุดนักเรียนแล้วก็กางเกงสีได้ครับผมจะอีกจะคนละโรงเรียนกับพี่แบงค์เมื่อกี้ครับผม
ก็คือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น gen ล่าสุดในเรื่องแล้วกัน
ใช่ ก็ถ้าใคร cap ทันใน teaser หรือว่า trailer นะครับก็จะเห็นอะไรที่มันแวบไปแวบมาเลยครับผมเอ้ย
ก็อาจจะแบบมีสองสามคนอยู่ในเนี้ยอะไรที่มันแวบๆนะครับผม
ครับผม กลับมาพูดกับเลยครับ
เรื่องนี้ต้องทำงานกับ ทั้ง gen ใหม่แล้วก็ gen
Gen Y Gen Y
Gen
Gen Y กับ
อย่าถึง Baby Boomer นะคะ
ผม X ผมยัง X X ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
คือ เวลาทำงานกับกับคือเรามีลูกวัยเนี่ยนะครับก็ใกล้เคียงกันก็จะทำงานกับกับเขาได้คือจะเรียนรู้จากจากพฤติกรรมของของเด็กวัยรุ่นจากจากที่บ้านอยู่แล้ว ว่าเขาเขาชอบอะไรเขาวิธีการพูดกันยังไงเขาวิธีการใช้ชีวิตยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็จะพยายาม ปรับโดยการที่พยายามบอกน้องว่าน้องๆเสนอได้นะเอ่ออยากมีอะไรจะเสนอเพราะว่าพี่อะวัยมันห่างกันเยอะมากแล้วนะแบบมันเป็นคนละ gen ลูก gen พ่อลูกเลยอ่ะก็เลยบอกว่าถ้ามีใครเสนออะไรเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าว่าแบบเนี้ยมันเป็นวิธีการพูดแบบนี้ของของของวัยรุ่นยุคนี้การคิดแบบนี้ สามารถนำเสนอได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาความคิดของเราเป็นเป็นหลักได้ เพราะว่ามันที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างเงี้ยก็เลยพยายามบอกน้องๆอย่างนี้ ก็ต้องทำการบ้านเยอะครับ แล้วก็คือชอบที่น้องๆเขาทำการบ้านกันกันดีทุกคนเลยนะครับ อย่างน้องอเล็กที่แบบ เล่นแบบโอ้โหร้องไห้แล้วไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่ภาพปกติได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเต็มเต็มที่กับการแสดงมากก็ก็ สนุกแล้วก็ดีใจที่ได้ได้ได้เจอกับน้องๆทุกคนครับ
จะเป็นหนังผีที่ทั้งมีทั้งเอ่อดราม่าทั้งความสยองเพิ่มมากกว่าเดิมไหมคะ
ครับเรื่องความสยองนี่เต็มพิกัดแน่ๆครับที่ teaser นี่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะนะครับไอ้ trailer นะ เพราะว่าเพราะว่าเราเราก็ดีไซน์เรื่องฉากสยองขวัญฉากน่ากลัวไว้เยอะมากนะครับ ส่วนเรื่องของดราม่านี่ก็จะเป็นสิ่งที่เรานำตั้งใจเสนอ ตั้งใจจะบอกสื่อสารถึงคนดูอยู่แล้วว่า เอ่อการดูแลลูกการตั้งใจเรียนการที่จะมีความฝันจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องแค่ไหนต้องทำขนาดไหนหรือว่าต้องทำยังไงที่มันจะพอดีพอดีและ balance กันได้ครับ
สุดท้ายแล้วค่ะให้ฝากหนังเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ครับ <laughs> <laughs> ก็ฝากของน้องแบงค์นะฮะไม่ใช่ <laughs> ครับฝากภาพยนตร์เรื่องพี่วรรณมาสอนนะครับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญแนวเขาเรียกว่าดราม่า horror นะครับที่เป็นเป็นเป็นหนังผีที่คิดว่าจะให้มีอะไรบางอย่างที่จะสร้างคุณค่าให้กับกับสังคมแล้วก็คนดูได้คิดว่าน่าจะพอสมควรครับก็สิบห้าพฤษภาคมนี้พี่วรรณมาสอนนะครับ